ตกแล้วจ้า หิมะตกแล้ว ตกนิดหน่อย ตกไม่เยอะ พามาดูหิมะตก เริ่มตกแล้วนะจ๊ะ ตกไม่เยอะเลยจ้ะหิมะ จะได้ไปเล่นหิมะ ให้เพื่อนๆได้ดู ตกแล้วนะจ๊ะ พอเห็นหิมะตกก็รีบออกมาเลย นี่ ที่หญ้าก็จะเป็นทางรอยเท้านะจ๊ะ อันนี้เท้าคนนะจ๊ะ <laughs> ตกเรื่อยๆ ตกลินลิน ตกลงมาเยอะๆนะจ๊ะหิมะจ๋า รีบตกมานะจ๊ะ <laughs> เวลาหิมะตก มันขาว มันขาวไปหมดเนาะ มันก็ดูสว่าง ถ้าหิมะไม่มีมันมืด มันมองอะไรไม่ค่อยเห็น หน้าเนี้ยต้องมีหิมะ เพราะมันเป็นหน้าของหิมะ ดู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 หิมะ มันลงไปปรอย มันเริ่มไปปรอยทีละน้อยทีละน้อยก่อน แล้วเดี๋ยวมันก็จะตกเยอะแยะ เต็มตรงนี้ไปหมดเลยนะคะ ถ้ามันตกเยอะ มันตกเยอะเสร็จแล้วเราก็ต้องไถมันค่ะ ไถทางเดินค่ะ เพราะว่าเราจะเดินเหยียบให้มันแน่นไม่ได้ พอมันแน่นเสร็จแล้วนะคะ มันจะเป็นน้ำแข็ง เป็นปึกๆ แล้วมันก็จะลื่นเดินลำบากค่ะ หิมะตกแล้วดีใจจังเลย ออกมาสูดอากาศข้างนอกบ้าง เพราะว่าข้างในมันอุดอู้ ก็เลยต้องออกมาข้างนอกบ้างนะจ๊ะ ตกแล้วตกแล้วตกแล้ว ให้ดูกันให้ดูกัน ดูหิมะตกนะจ๊ะ สวยงาม ถ้ามันตก หมุนให้ดูรอบๆเลยจ้า อย่าเวียนหัวนะจ๊ะ คนถ่ายก็จะเวียนหัวค่ะ <laughs> ดูหิมะ วันนี้คุณสามีไปทำงาน เราก็อยู่บ้าน เดี๋ยวไปดูจดหมายที่มีจดหมายมาป่ะ เดินได้สบาย เพราะว่าตกไม่เยอะ มาดูจดหมายก่อน Hej hej.
เรามาเอาจดหมาย มีแต่เบอร์ชัวร์ส่งมา เบอร์ชัวร์ขายของ เข้าบ้านเข้าบ้านค่ะ ออกมาสูดอากาศข้างนอกก็สดชื่นนะ นี่ถ้ามีเพื่อนเดินก็จะพาเดินเล่นอยู่หรอก แต่ไม่มีเพื่อนเดิน เดินคนเดียวมันเปล่าเปลี่ยวหัวใจแค่นี้นะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า